My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออ๋อมโหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจัญบาน แม่บ้านประจัญบานสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ
ไออภิสราเคฟงคาค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง กลับมาพบกับพวกเราสองคนนะคะทุกวันพุธพฤหัสศุกร์แบบนี้นะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยนะน้องสาวของเรา
ค่ะ ทีมน้อง
ทีมน้องน้องแอนน้องปุ๋ยฝ้ายนะคะสอนทำเครื่องประดับผ้าลูกไม้เนี่ยแบบมันน่ารักเก๋มากๆแต่วันนี้เนี่ยนะอิ่มตาอิ่มใจไม่แพ้กันค่ะคุณน้องคะมีอะไรมาฝากบ้างคะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ้นี่เลยค่ะผู้ชายในฝันนะคะเป็นหนุ่มยาว
ฮะอะไรยาว
สูง ตัวยาวตัวยาวสูงยาวขาวดีอารมณ์ดีตลกพูดเก่งน่ารักตีกอล์ฟเก่งด้วย
อ๋อโอเค อุ้ยชอบมากแต่ของพี่กาวก็ไม่น้อยหน้านะคะเพราะว่าพี่กาวมี แต่แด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  แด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 มาเข้ามาเข้ามา
ไม่ทราบว่าจะควิด นี่ไม่ทราบว่าจะมาเล่าบอกกระทิงที่ไหนคะเนี่ยผ้าชมพูขนาดนี้แล้วทำอะไรอย่างนี้
มันเป็น magic ค่ะ This is magic
Magic Magic อะไรคะ
Amazing you know amazing
Amazing มากเลยคะ
yes เพราะว่าผ้าผืน
ทำไมคะ ผ้านี้มันสามารถแบบว่าเสกอะไรได้หรือเปล่าคะ
ฮะ ผ้าผืนเดียวผืนนี้เนี่ยสามารถเช็ดเมคอัพได้
ผ้าไหนมันก็เช็ด makeup ได้ไหมคะก็มีเหยาะไปสิ cleansing อะไรเงี้ยเช็ดไป
No อันนี้เนี่ยไม่ต้องหยอด cleansing ไม่ต้องหยอดสบู่ไม่ต้องหยอดอะไรเลยจุ่มน้ำอุ่นก็เช็ดออกเกลี้ยงเนื้อเครื่องสำอางออกหมด
เวอร์ เป็นไปไม่ได้น้องไม่เชื่อ
จริง
เอาไปช่วงนี้เลยไหมล่ะ
ดีช่วงนี้เลย
แม่บ้านติดเลท
ติดเลท
ช่วงแม่บ้านติดเรท
พูดเลยว่าวันนี้นะคะพี่กาวจัดเต็มแน่นอนเพราะว่ายุคนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
มันหมดยุคในการด้วยแบบว่าใช้แล้วทิ้งแล้ว
อ๋อ
เพราะว่ามันเปลืองต่อทรัพยากรธรรมชาติซึ่ง
ช่วยโลกด้วย
ใช่ซึ่งสิ่งที่พี่กาวจะนำมาเสนอในวันนี้นะคะคุณน้องไอซ์แล้วก็คุณพี่ทั้งหลายคะมันคุ้มค่ามากๆเลยเพราะว่าจะนำกลับมาใช้ใหม่ได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยไม่ต้องทิ้งเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ
ค่ะ โอ้หรอ ค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะ บอทเทเรซี by Beauty Blender นะคะ วิวัฒนาการกำจัดหน้าเยิ้มด้วยฟองน้ำซับมัน
เฮ้ยอยู่ดีเขาซับหน้าเลยฟองน้ำเหรอ
ไม่ต้องใช้กระดาษซับมันเพราะว่ากระดาษซับมันใช้แล้วทิ้งใช่ไหมล่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็แบบอันนี้เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บมันจะเป็นฟองน้ำแบบนี้คุณน้อง
มีแป้งอยู่ข้างในเปล่า
ไม่มีซับมันได้เลย
แต่นี้มันจะนุ่มๆเนาะ
นุ่มมากเลย นี่คือฟองน้ำซับมันค่ะคุณผู้ชมคะ มันเลิศมากๆเลย ไม่ต้องใช้กระดาษซับมันให้มันเปลืองอีกต่อไปแล้วนะคะ
อ่ะป้าพิมพ์ค่ะ
ค่ะ
นะถึงเวลาลองของแซ่บๆแบบนี้แล้วบอกไอ้กับพี่ก้าวหน่อยสิคะว่ามันเจ๋งหรือเปล่าไหนลองหน่อย
เฮ้ยมันหายมันไปเลยจริงๆ
ป้าพิมพ์ลองหน่อย
ป้าพิมพ์จริงเนี่ยหายมันเลย
สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิมพ์
สวัสดีค่ะนางหอมน้องไอซ์ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่วงสวยแซ่บเวอร์กับป้าพิมพ์นะคะ แต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยพิมจะมาทดสอบผลิตภัณฑ์ที่ตัวพิมเองก็ยังไม่เคยได้ใช้เหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่านวัตกรรมเกี่ยวกับด้านความสวยความงามทุกวันนี้ไปเร็วมากเลย โดยในพศนี้เนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆ ให้เห็นได้กันทุกวันเลยนะคะ ในวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องเคลียร์หน้าให้ปิ๊งรับความสวยกันนะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ Blotterazzi by Beauty Blender นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่มากๆนะคะ คือเขาเป็นฟองน้ำที่นำมาใช้ซับมันบนใบหน้าของเรา แต่ว่าสามารถจะซักได้นะคะทำให้ใช้ได้หลายครั้ง ใน 1 ตลับสวยๆของเขาที่เป็นรูปหยดน้ำเนี่ยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ 1 ชิ้นเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้นานถึง 60 วันทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่า 1 ตลับเนี่ยใช้ได้กันประมาณ 4 เดือนเลยนะคะ เรามาเปิดดูด้านในกันนะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับตลับแป้งนะคะ ที่เปิดเข้ามาแล้วเนี่ยด้านในจะเป็นตลับที่มีกระจกด้วยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ากระจกใหญ่ทีเดียวทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะส่องหน้าตัวเองไปนะคะ ซับไปได้ด้วยเลยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นหน้าตาของตัวฟองน้ำดังกล่าวนะคะ เป็นรูปไข่น่ารักไหมล่ะ แล้วคุณดูสีสิคะคือแบบว่าสาวๆ คนไหนเห็นก็ต้องใจละลายนะคะ กับฟองน้ำตัวนี้นะคะ เพราะว่าน่ารักจริง นอกเหนือจากที่เป็นรูปไข่แล้วนะคะ ยังมีรูปทรงแบนอีกด้วยนะคะทำให้สะดวกต่อการพกพานะคะ เวลาซักแล้วเนี่ยก็แห้งง่ายนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบหูซักแล้วต้องรอไปนานกว่าเขาจะแห้งค่ะ ซักปุ๊บแห้งปั๊บสามารถเอาไปใช้ต่อได้ในทันทีเลยค่ะ สำหรับวิธีการทดสอบ Blotterazzi by Beauty Blender ตัวนี้เนี่ยนะคะ พิมจะเริ่มด้วยการใช้ oil เนี่ยนะคะ แต้มลงบนแก้มของพิมทั้งสองข้างเลย แล้วก็ใช้เจ้าตัว Blotterazzi นี่แหละค่ะ ซับออกหนึ่งข้างนะคะ เพื่อให้คุณได้เห็นกันนะคะว่าน้ำมันเนี่ยได้ถูกซับออกไปแล้ว แต่เครื่องสำอางจะยังอยู่หรือไม่ เดี๋ยวเราต้องมาพิสูจน์กันค่ะ ขั้นตอนแรกพิมจะลง oil ที่ผิวของพิมก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ลง oil ที่แก้มทั้งสองข้างของพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่าลงกันจนฉ่ำทีเดียวนะคะ ตอนนี้เนี่ยพิมก็จะใช้เจ้า Blotterazzi เนี่ยนะคะในการซับน้ำมันออกนะคะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยค่ะว่าเครื่องสำอางจะยังคงอยู่ไหมนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยพิมจะใช้กระจกของเขาเองเลยนะคะ ในการส่องหน้าเพื่อซับเพราะกระจกของเขาบานใหญ่จริงๆค่ะ ซับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูที่ฟองน้ำด้านพิมใช้ซับหน้ากันนะคะ ว่าไม่มีเครื่องสำอางติดออกมาเลยนะคะ ส่วนที่แก้มข้างขวาของพิมเนี่ยนะคะ ก็กลายเป็นแมตต์ไปเลย แล้วก็เครื่องสำอางยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปไหนเลยนะคะ แปลว่าบลอตตาลาซี่เนี่ยมีความสามารถในการที่จะดึงน้ำมันออกจากผิวของเรานะคะ โดยที่ไม่เก็บเครื่องสำอางเราขึ้นมาด้วยค่ะ
อันเดียวใช้ได้ประมาณครึ่งปีได้เลยนะตัวเนี้ย
คุ้มมากเลยสุดๆเลยครึ่งปีถือว่าเยอะมากเลยนะซับทุกวันก็แบบว่าถือว่าคุ้มสุดๆเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อันนี้คุ้มเหมือนกันใช่ไหมแต่อันนี้ก็คุ้มนี่ไงที่เราเล่นกันไงตอนแรกอ่ะสีชมพูนี้
อ๋อ ฮะแล้ววันนี้ใช้ได้นานไหมอะ
เป็นปี
เวอร์
เป็นปียาวไปตลอดปีตลอดชาติตลอดปีถัดๆไปได้พูดเลยจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันไหมว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันจะเลิศแค่ไหน
ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค
ช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ แม่บ้านประจัญบาน แม่บ้านประจัญบาน
และมาตัวที่2ค่ะคุณผู้ชมคะตัวนี้เลย Makeup Eraser แกะก่อนนะ นี่หยิบมาจากกล่องฟึบ
โอ้ ของใหม่ยังไม่แอบใช้ใช่ไหมอันเนี้ย
ยังไม่เคยใช้เลยน้องให้พี่เกาให้ซื้อให้
น้องจอง
รักมากก็ซื้อให้เลยรวยรวยสำหรับตัวนี้คุณผู้ชมคะพร้อมหรือยังคะ
ค่ะ
Makeup Eraser นะคะ
ค่ะเป็นไงคะ
ผ้าลบเครื่องสำอางไม่ต้องง้อ cleansing
หรอ
แค่ชุบน้ำอุ่นฟึบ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 ถูด้านนี้ด้านสั้นแบบนี้ตืดตืดตืดเบาๆเบาๆเมคอัพนี่นะหลุดกระจุดกระจายหมดเลย
หรอ
จริงๆอยากเห็นเหรอ
อยากเห็นน่ะ อยากเห็นใช้ยังไงเอา
ให้ป้าพิมพ์
ให้ป้าพิมพ์
ลองทำให้ดู
ใช่ป้าพิมพ์คะช่วยลบเครื่องสำอางที่อยู่บนหน้าของป้าพิมพ์ตอนนี้ออกให้หมดเลยนะคะป้าพิมพ์
เอาให้หมดเลยนะคะ
อีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะที่จะใช้ในการเช็ดเครื่องสำอางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางธรรมดาหรือเครื่องสำอางกันน้ำนะคะ ก็สามารถที่จะเช็ดออกไปได้หมดเลยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ Makeup Eraser นะคะ เป็นผ้าลบเครื่องสำอางค่ะ คือเขาบอกว่าผลิตมาจากผ้าที่เป็นโพลีเอสเตอร์ 100% เลยนะคะ เพียงแค่ใช้เจ้าตัวผ้าของเขาเนี่ยนะคะ ชุบในน้ำอุ่น บิดให้หมาด แล้วก็เช็ดออก แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเขาสามารถซักแล้วนำมาใช้ซ้ำๆเนี่ยนะคะ ได้ถึง 1,000 ครั้งนะคะ ถ้าหารเอาแบบคร่าวๆเลยเนี่ยนะคะ ก็ประมาณ 3 ปี 3 ปีเลยนะคะ ผ้าตัวนี้คือเรียกว่าสุดยอดมากๆนะคะ ยังไม่เจออะไรแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวเราเปิดดูกันนะคะ จะมีทั้งหมด 2 ด้านนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งทั้ง2ด้านเนี่ยนะคะ จะไม่เหมือนกัน คือด้านนี้จะเป็นด้านขนยาวนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นด้านที่เป็นขนสั้นแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาทดสอบประสิทธิภาพของเจ้านวัตกรรมตัวนี้ของ Makeup Eraser กันนะคะ เดี๋ยวพิมจะใช้ผ้าผืนนี้เนี่ยนะคะ ชุบลงในน้ำอุ่นที่เตรียมเอาไว้ตรงนี้ บิดให้หมาดนะคะ แล้วจะเช็ดเครื่องสำอางทั้งหมดบนใบหน้าของพิมออกเลยนะคะ พิมจะเช็ดข้างหนึ่งของใบหน้าก่อนนะคะเพื่อดูซิว่าหลังจากเช็ดแล้วเนี่ยดูสะอาดจริงหรือเปล่าค่ะ คุณจะเห็นตรงนี้ว่าเครื่องสำอางนะคะติดขึ้นมาให้เห็นเลยนะคะต้องบอกว่าดูจากปริมาณเครื่องสำอางที่ติดอยู่บนผ้าผืนนี้เนี่ยเรียกว่าเอาเครื่องสำอางออกจากหน้าพิมพ์นะคะได้ถึง 95% ทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าประทับใจกันไปนะคะวันนี้เพราะว่าป้าพิมพ์นำ2นวัตกรรมนะคะมาให้ดูกันทีเดียวทั้งเจ้าตัว Makeup Eraser ตัวนี้ที่เป็นผ้านะคะในการทำความสะอาดเครื่องสำอางโดยไม่ต้องใช้ Makeup Remover นะคะใช้เพียงแค่น้ำอุ่นเท่านั้นนะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะคือ b r o t e l a s s i นะคะตัวนี้ค่ะของ Beauty Blender นะคะซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตในช่วงกลางวันได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าสามารถจะซับมันโดยไม่ดึงเครื่องสำอางออกจากผิวหน้าของคุณค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องอ๋อมน้องไอซ์ได้เห็นทั้ง2ตัวทั้ง2นวัตกรรมนี้แล้วนะคะเชื่อว่าสาวๆหลายคนที่อยู่ทางบ้านตอนนี้ก็ต้องรู้สึกว้าวเช่นกันนะคะเพราะ2ตัวนี้ใหม่แน่นอนนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าสีสันของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันช่างเย้ายวนเหลือเกินนะคะอาจจะมีหลายๆคนแบบตื่นเต้นอยากจะได้อยากจะเอาไปลองใช้กันบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงน้องอ๋อมน้องไอซ์นะคะช่วยติดเรทผลิตภัณฑ์2ตัวนี้ให้พิมด้วยนะคะพิมจะได้ทราบว่าน้องๆชอบตัวไหนกันค่ะ
ขอปรบมือให้กับวิวัฒนาการใหม่ๆของ Beauty Item ด้วยนะคะแล้วก็ป้าพิมพ์ด้วยนะคะที่เช็ดเครื่องสำอางออกจากบนใบหน้าแบบนั้นให้เราเห็นเลยว่ามัน work มากหรือว่าเรา ให้คะแนนก่อนติดเลยกันก่อน
ก็ได้เลยได้เลย
หรือว่ายังไงหรือว่าจะแบบคันอยากพูดอยากวิจารณ์
เอายังไงดีเพราะเราสองคนเนี้ย เอาไปติดเลทเลยดีกัน
เอาละติดเลทเลยค่ะ
ติดเลทติดเลท
ติดเรท มาเริ่มต้นตัวไหนดีคะตัวไหนก่อน
ตัวแรกก่อนตัวแรกก่อนตัวนี้เลยค่ะบอทรัสซี นี่กระดาษซับมันที่ไปบอกว่าเราไม่ต้องงอกระดาษซับมันอีกแล้วเป็นฟองน้ำซับมัน
พูดถึงซื้อทั้งทีก็เอาให้ใช้ได้ครึ่งปีไปเลยเนาะ
คุ้ม ครึ่งปีไปเลยพร้อมแล้ว1 2 3
จัดไปอย่าให้เสียค่ะ
ใช่ทำไมคุณน้องชอบล่ะคะ
คือน้องว่าจริงๆพวกวิวัฒนาการอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยเราก็ชอบนะชอบมาลองอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกผิวขนาดนั้นน้องว่าอันเนี้ยถ้ามันมากๆจริงๆอ่ะไม่ได้
อ๋อ
ยังไงก็ต้องเป็นแป้งซับอยู่ดีถูกไหมก็คือแบบแค่มันพอประมาณดีกว่าแต่มันถามว่าเลิศไหมมันเลิศคุณผู้ชมคือเอาจริงๆนะถ้าพกไว้ในกระเป๋าเพื่อนๆก็ต้องแบบเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
มันน่ารักอ่ะเห็นป่ะ
อยากลองอยากลองเราแบบเราเห็นตอนแรกเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากลองว่ามันคืออะไรแล้วของเราหน้าไม่มันมากไงเราใช้ได้เนียนมาก
แล้วมันก็เหมือนแบบเป็นวิวัฒนาการใหม่เลยอ่ะมันถือว่าเลิศมากๆ
ค่ะต้องมีผู้หญิงแบบเลิศๆอย่างเราต้องมีตัวนี้
ใช่แล้วต่อไปเลยดีกว่าเรามาติดเรทตัวนี้เลยนะคะ
ค่ะ ตัวนี้เหรอ
Makeup Eraser 1 2 3
จัดไปอย่าให้เสียอันนี้ต้องจัดเลยเพราะว่าเวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดตอนนี้ใช่ไหมบางทีขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยหรือพกเจลอะไรอย่างงี้ไปไม่ได้หรือว่าบางทีนะ
จัดไปอย่าให้เสีย ไม่ได้มันเกิน
จะไปต่างจังหวัดคืนเดียวนะแต่ขนของไม่เหมือน7 วันเพราะว่าอุปกรณ์ล้างหน้าเราเยอะมากไง
ใช่มันหนักมันหนัก
ถ้ามีอันนี้อันเดียวนะ สบายเลย
พี่กาวชอบเพราะว่านุ่มละมุนหน้าเวลาแบบว่าใช้แล้วแบบถ้าเกิดออกหมดขนาดนี้เนี่ยนะถือว่าเลิศมากๆแล้วที่สำคัญเลยคุ้มมากๆใช้ได้เป็นปีเลยโอ้
อันนี้คุ้มมากค่ะ
สรุปผลการติดเรททั้งฟองน้ำซับมันบอทเทอราซีและผ้าลบเครื่องสำอาง Makeup Eraser ทั้งสองแม่บ้านอ่อมไอซ์ยกป้ายไฟเขียวจัดไปให้เสียกันทั้งคู่ เพราะถูกอกถูกใจกับนวัตกรรมทางความงามทั้งสองชิ้นนี้สุดๆเลยค่ะ
ขอตัวไปซื้อก่อนได้ไหม
ไม่ต้องซื้อวันนี้มีมาแจกเพราะว่าทั้งสองแบรนด์นี้ใจดีมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะพูดเลยค่ะสำหรับนี่เลยนะคะบอสเดซีอันนี้5รางวัล
หรอ อ่ะฮะ
Makeup Eraser อีก10รางวัลนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นผู้โชคดีนะคะก็เข้ามาร่วมสนุกใน Facebook Fanpage แม่บ้านประจัญบานกันได้เลยนะ
นี่ซับมาทั้งรายการแล้วเนี่ยฮะ
ฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผู้ชายมาเดี๋ยวชมว่าหน้ามันไม่สวย
ผู้ชายในฝันของเราในวันนี้ใช่ไหม
ใช่แก
โอ้โหเราต้องสวยขนาดนั้นเลยใช่ไหม
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เลย
หรอ มาถูกทางละมาถูกทางละ
ใช่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ใช่เพราะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาหน้าตาดีสูงยาวขาวดีที่สำคัญมีภรรยาแล้ว
เลิศ เห็นไหม ใช่เลย ไม่ไม่ไม่
อะไร นี่ไม่เชื่อไปถามเขาเลยดีกว่าช่วงหน้าเลยค่ะกับผู้ชายในฝัน
ผู้ชายในฝัน
แม่บ้านประจัญบาน